สวัสดีครับพวกชอบไอพวกสาวไททันทั้งหลาย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ วันนี้เปิดตัวแปลกหน่อยผมอยู่ในร่างฮันจิครับ มันเป็น skin เกมนี้ ผมจะต้องแปลงร่างเป็นไททันเอิม เอาเป็นอันนี้ ชูโคโลโซ อ๋อมีมีไททันมาเข้ามามากกว่าสอง อ๋ออย่างนี้ไง ว่าอยู่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ น่ะ แล้วกำลังสู้กับเอเลน ร่าง Founding Titan หรือเรียกง่ายๆว่า เลือดเยอะมากบอกให้ตั้งเก้าล้านล้านล้านเนี่ย ยิงสัญญาณควันเล่นๆครับผมเนี่ยอ๋อนี่พี่นั่น เติมนี่ แล้วก็ภารกิจล้มเหลว ไม่ใช่ เออเรียบร้อย ยิงเล่น เฮ้ยเปลี่ยนดิ เออจะเปลี่ยนได้แล้ว ดูการระเบิดมันนะ คนที่เคยดู Attack on Titan ก็จะรู้ว่าเป็นนี่หนึ่งคือ กำลังเดินไปหาพวกไททันพวกนี้ครับ แล้วดูดิมันเล็กกว่าตัวผมอีกอะ ดูมันดิ เล็กมาก แต่หน้าไม่ แทบไม่ซ้ำกันเลยนะ โอ้ยโดนเผาโดนเผา ใครแหกปาก วันนี้เปิดตัวแปลกครับไปเดินกับไททัน เอเลนมันไม่ได้ชั่วครับมันแค่อยากดูโลกภายนอก แต่มันต้องทำถึงขนาดเนี้ย ผมเชื่อหลายๆคนนะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นอ้าวซวยแล้ว มันเลือกมุ่งหน้าให้ฆ่าผม อ่าซวยแล้วเอ้ยฆ่าเราเลยเบีย เฮ้ย ไททันกุยานนั้นโอ้ โหโดนเผาโดนเผา โอเค อะไรเนี่ย ดอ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 อะไรเนี่ย แหกปากฟูเลือดก็ไม่ได้ ต้องรีบรีบ มีพยานเป็นไททันควายนั่น โอ้ยอย่า แหกปากก่อนเฮ้ย เลยก็แล้วกัน ต้องเบาๆครับแน่ด่ะ ออกก่อนออกก่อนยอม ยอม ยอม มาฮันจิในล่าสุดเลยที่โดนไฟเผาเนี่ย เออเออเอออย่าอย่าทำเราเลยอย่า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  อ่าอยู่ในท้องไททันเรียบร้อย คือผมเพิ่งสุ่มได้ฮันจิไง ซึ่ง ช่างมันครับผมจะ สุ่มสกิน ผมจะหาไททันมาเนี่ย ผมอยากซื้อของ ดูเงินผมดีแค่สองร้อยกว่าน่ะ เป็นเพราะว่า ผมไปซื้อความเร็วสูง มันดูระไวกว่าเดิมปะ เฮ้ย รีบ อ๋อช่วยเหลือ ไปกดช่วยอือแปลงร่าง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  โอ้สวยละ เฮ้ยไททันมา ต้องรีบรีบ แต่คนสร้างเกมนี้เขาทำดีมากเลยนะใครที่ยังไม่อยากโดนสปอยก็อย่าก็อย่าดูนะ แต่ว่ามันโคตรประหลาดเลย เอเลนบ้านใครเป็นงั้นก็ไม่รู้ นั่นมัน พลังไททันอะไรล่ะ การแปลง เฮ้ยซีก เฮ้ยซีกไปแปลงอะไรบนนั่น โอเคต้องรีบเฮ้ยกระโดดดิ โอ้โหกระโดดต่ำมาก ปีนต้นไม้ก็ไม่ได้ ต้องรีบกดแปลงแล้ว โอเคไม่ได้เป็นไรเนอร์ก็แล้วกัน ก็ต้องปลดเกราะเพิ่มทำให้ตัวเองวิ่งไวขึ้น แล้วใครแหกปาก โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะโดนเผาตาย โอเคซีมันแหกปากเรียกไททันนิว เฮ้ย เราจะเข้าเรือยังไงเนี่ยโอเค ออกมาจากร่างไททันเรียบร้อยโอ้ร้อนร้อน ฮันจิคนใหม่ฮันจิคนใหม่ เอามา ขอใช้ skin ฮันจินะครับ ผมชอบเขา ข้อเสียคือเขาใส่ตาสั้นมาก ถ้าเขาถอดแว่นนี้เขามองแจนเป็นไลเนอร์ได้เลยแหละ เฮ้ยรีบๆดิ เฮ้ยโอเคฮันจิของแท้เรียบร้อย ไฟเผาเรียบร้อย ฮิว ใช้อันนี้จะฮิวหนักเข้าไปใหญ่เฮ้ยเฮ้ยมันลอยเฮ้ยมันลอย จะมีใครแปลงร่างไททันไร้สติไหมนะ เออเอออย่าทำเราเลยอย่าทำเราเลย อย่าทำเราเลย เฮ้ยมันจะทำอะไรเราอ่ะ เฮ้ยรีบๆ แปลงร่างก่อนละ แป้งตูมเอาแตกพอดี skin ฮันจิต้องรีบได้ อ๋อ ตัวได้แล้ว เฮ้ยแต่อย่างน้อยเลือดไททันนั่นมันก็โอ้ ลวง จริงๆฮันจิมันต้องใส่เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติแล้วไปฟันคอไททันพวกนี้ไม่ใช่เหรอ อะ ฟันนี้เลยเหรอ โอ้ยเริ่มมาก็ล่วงเลย เริ่มมาก็ล่วงเลย เฮ้ยไม่ได้เอาไอ้ตัวนี้ ไม่เอา skin นี้ ฮันจิฮันจิ เปิดเรียบร้อย อย่า อย่าทำอะไรเราเลย เรียบร้อยแต่ โอเคไม่สนใจอะไรแล้ว จะแปลงร่างเป็นไททันได้ไหมเนี่ย โอ้โหปลา โดน มันจะปาใส่เราปะ ไปแทงได้ปะแทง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 ไม่ได้ ทำไม damage มันแรงกว่านี้กว่ากว่าอันอื่นอีกเนี่ย มีฟันตัวอุ้ยได้เงินเฮ้บวย ทีนี้ล่ะอยู่ร่างคนปกติก็ยังรอดเฮ้ยจะเข้าไปในปืนใหญ่เพื่อเพื่อน พวกมันจะเหยียบเราแล้ว ไททันเกวียนแปลงเลย ไททันเกวียนโคตรไว มานี่เรียบร้อย โอ้สวยแล้ว ต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น ชุบ ฮะ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยไททันไททัน แค่เสียงลิ้น
กี่โมงแล้วไปดู ปิดแอร์ไม่ได้ปิดดีกว่าหรอ นะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่เปิด เขาไม่เป็นไร ไปดูตั้งใจดู
อืม โอเคเมื่อกี้ เมื่อกี้รอแป๊บนึงนะ ให้สภาพ ออกจากร่างไททันเกวียนเพื่อน กลับมา เราจะลองปีนกระดูกดู โอเคมัน นุ่มเยี่ยมอยู่ โอเคแปลงร่างละ
ไม่บอกว่าเบาๆเสียง เล่นก็เล่นคนเดียวนะ
อนุญาตเบาเสียงนะ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่เราต้องฆ่า อืม ผมชอบ Attack on Titan นะเพราะว่า สนุก เอ้า เอเลนมันหายไปไหนอ่ะ งั้นก็ คนญี่ปุ่นถ้ามีใครอ่านออกหรือเป็นคนญี่ปุ่นก็ช่วยอ่านด้วยนะ ในคอมเมนต์ว่าแปลไทยแปลว่าอะไร